สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องมุมต่างๆเริ่มด้วยกันมุมมีทั้งหมดอยู่5ชนิด ชนิดแรกเรียกว่ามุมแหลมนี่ชนิดนี้มุมแหลม มุมแหลมสังเกตดีๆว่ามุมมีขนาดมากกว่า0องศาแต่ไม่ถึง90องศา อันนี้เรียกว่ามุมแหลมนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันต่อมา มุมฉาก นี่มันตั้งฉากเลยเรียกว่ามุมฉาก มุมฉากจะมีขนาด90องศาเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่า ขนาดมุมมี89องศา มันจะกลายเป็น มุมแหลมทันทีเลย ต่อมา มุมป้าน นี่มุมป้าน มุมป้านมันจะอ้าๆหน่อย มุมป้านเป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า90แต่ไม่ถึง180และถึง180มันถึงไหนล่ะ นี่ ถึงเท่านี้คือถึง180ตรงเส้นปากนี่คือ180ถ้ามันยังไม่ถึงคือมุมป้าน ถ้าเกิดถึง180ปุ๊บจะกลายเป็น มุมตรงทันที ถ้าเกิดว่า179ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นมุมป้านเลยนะ มุมตรงต้อง180พอดี เท่านั้น มุมประเภทสุดท้ายเรียกว่า มุมกลับ มุมกลับเขาบอกว่ามุมเป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า180องศาแต่ไม่ถึง360องศา ถ้าสังเกตดีๆมุมป้านกับมุมกลับเนี่ย ต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่วงตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะวงตรงนี้ วงตรงนี้มันจะอยู่ข้างนอกแต่ถ้าเกิดเป็นมุมป้าน มุมวงไอ้เนี่ยวงโค้งๆเนี่ยมันอยู่ข้างใน เรามาดูของจริงกันดีกว่า นี่อันนี้นี่มุม เริ่มจากข้อหนึ่งเลยมุมนี่วงอยู่ข้างในแสดงว่าเป็นมุมป้าน เขาบอกว่าให้เขียนชื่อมุมและชนิดของมุมต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เขียนชื่อมุมก่อนเลย มุมนี้ก็จะมีชื่อว่ามุมมบพหรือพบมก็ได้ แต่ขอเขียนอย่างเดียวพอนะว่า มบพเป็นมุมป้าน อันต่อมา นี่ วงกลมโค้งๆอยู่ข้างนอกแล้วแสดงว่าเป็นมุมกลับ มุมนี้มีชื่อว่ามุม จงอฉอ มุมนี้อ้าน้อยๆ อ้าน้อยๆอ้าน้อยๆเล็กนิดเดียวแสดงว่าอันนี้คือมุมแหลม และมุมนี้มีชื่อว่ามุมปนสหรือสนปก็ได้เหมือนกัน ต่อมาข้อ4ดูสังเกตดีๆเยอะไหม เยอะ แสดงว่าอันนี้เป็นมุมป้าน และมุมนี้มีชื่อมุมว่า ขอคองอหรืองอคอขอก็ได้เหมือนกัน ข้อ5มันยังอ้าเล็กอยู่แสดงว่าเป็นมุมแหลม และมีชื่อมุมว่ามุมทนม หรือมนทก็ได้เหมือนกัน ต่อมา เรามาทำของจริงกันนะเปิดแบบฝึกหัดหน้า105เขาบอกว่าให้เราเขียนชื่อมุมและชนิดของมุมต่อไปนี้ มาเริ่มจากชื่อมุมเลยชื่อมุมก็คือ DRP หรือจะเป็นมุม PRD ก็ได้นะ เขียนมาหนึ่งชื่อ ส่วนชนิดของมุม อันนี้กลางกว้างเลยแสดงว่าเนี่ยกลางกว้างเลยแสดงว่านี่เป็นมุมอะไรเอ่ย มุมป้าน ต่อมาข้อ2ชื่อมุมคือ อะไรเอ่ย อ่านจากแขนไปหาจุดยอดข้างไหนก่อนก็ได้นะเหมือนเดิม BAC หรือ CAB ก็ได้เหมือนกัน ต่อมาชนิดของมุม เล็กๆแหลมๆก็ต้องเป็นมุมแหลม ต่อมา ชื่อมุมก็คือ TSV หรือ VST ก็ได้นะ อ่านจากลูกศรอีกฝั่งไปลูกศรอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ถ้าผลไม้ส้มสารน้ำผึ้งหวานนะครับเราก็มีแตงโมลูกใหญ่เป็นซีกแล้วก็เป็นไข่นะครับ
ส่วนชนิดของมุมหน้าตาเหมือนมุมฉากเลยนะแต่ไม่ใช่มุมฉาก สังเกตจากวงกลมเห็นเปล่าวงกลมตรงนี้ มันอยู่ข้างนอกแสดงว่า อันนี้เป็นมุม อะไรเอ่ย มุมกลับ และสุดท้าย ง่ายมากชื่อมุมคือ ONE หรือ ENO ก็ได้นะ และชนิดของมุมก็คือมุมอะไรเอ่ย เป็นเส้นตรงก็คือมุม ตรง เผื่อนักเรียนถามนะทำไมครูไม่เติม หมวกแหลมๆตรงจุดยอดมุมคะ ที่ไม่เติมเพราะว่าการเติมหมวกมันคือเติมสัญลักษณ์แต่ว่าถ้าเกิดชื่อของมุม ไม่ต้องเติมนะ ส่วนข้อที่เหลือนักเรียนลองทำเองนะแล้วส่งมาเลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ